สวัสดีค่ะ พบกับสาวขวัญนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูตัวสี่ประตูนะคะ เกรด Z นะคะ ก็คือจะมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยนะคะ โชคดีมากค่ะ ก็คือวันนี้มารีวิวทั้งสองสีนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะอ่าเป็นสีขาวนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็คือว่าจะจัดทรงย้ายแหนบค่ะอ่ามันคันนี้จัดทรงย้ายแหนบนะคะ จัดทรงแคะเลย มาดูใกล้ๆนะคะว่าคันนี้นะคะก็คือว่าจะลงล้อแม็กนะคะเป็น Te สามเจ็ด เนี่ยค่ะจะอันนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ Te สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นออฟศูนย์นะคะ แล้วก็ยางนะคะก็คือจะเป็นยางอ่าสองหกห้านะคะหกศูนย์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ จัดทรงย้ายแหนบนะคะอ่าลูกค้าดูไว้เลยแล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ คันนี้ก็คือว่าลงล้อแม็กเฉยๆนะคะ แม็กก็คือคันนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าลายเดียวกันเลย แต่คันนี้ก็คือว่าไม่ได้จัดทรงนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สาวขวัญจัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานสูงสุดก็คือ แปดสิบสี่ เดือนไปเลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็ไม่ใช้คนค้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าพนักงานเงินเดือนนะคะ ที่มีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือน แล้วก็เพิ่งทำงานผ่านโปรนะคะ สองถึงสาม เดือนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ปรึกษาสาวขวัญได้เคสแบบนี้ออกรถง่ายมากนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ารับเงินสดนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ว่าง่ายๆคือออกได้ทุกอาชีพกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจโทรมาหาขวัญนะคะ ศูนย์หกสอง สี่ห้าหก สี่หกหกเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ